ได้อยู่บ่ เย้ เย้เติ
เรียบร้อย
บไง
ได้อาหารแรงแล้ว
เติบได้ นี่ กระบอกเท่า เย้ เติบได้ปากได้ มารอบสองรอบละบี้ทันกิน กับแจวรอบนี้มาขี้ พักคือเปล่า น้ำต้มน้ำต้ม ทักทายสบายดีสวัสดี FC ทุกคน
เขาได้คงมันบ่ทอด
ลงเซคือเก่า
ทอดมันจูบได้
ลงเซคือเก่ามื้อนี้ มาเซมองลัดแหลง
บ่ทอดมันไปแล้วควันมัน
มา3คนกับทีมงาน ตอนนี้ จูดคอน เผาเอาหนู เห็นหูหนูแต่แจ็คชิยูบ่อยู่เผาไว้ก่อน ลมแหงมื้อนี้หนาว จูดคอนไว้ดังไว้พิงไผ่ เห็นอยู่บ่ มีบ่ โอ้ยมีเนาะมีทางออก
โอ้ยเอาไม้งัดคุณดู
โธ่ไม่ว่านี่กันมันงัดจริงๆจังๆนั่นแล้วแล้วนี่
บ่ทอด
โอ้ย
โอ้ยต่อไม่แค่ยังดี
ไม่แค้นบ่นี่ แตกๆนี่แม่นเนาะ
เห็นแต่ข้างข้าเลย
ข้าเอามาลองนั่ง
เด้เลยขมอบขมบอยู่ข้างข้าเลยนะ ฮะ
แล้วลองนั่งด้วย
มาไม้น่ะ เออแย่เอาก็ลอกนั่งเลย
พี่หญิงมันแท้
โย่ สุดอยู่หั่นแหละ
ยอดซีนแม่นป่าแม่นยังเกาะ ยอดยังเว้ย ยอดซีนแม่นมาบ่ ยอดปลาแม่นคันคาก ยอดปลาแม่นเอียน พอยอดคันยอดอันยอดกบด้วยบ่เลย คันคากวะ
ฟันเลยมันจะยุดเขา บ่คือกบคือเขียด
เอายังไม่ได้แช่มองเนาะถือเอายังอยู่ เอามองมันลายพื้นที่แช่ นัดแรงนะแช่น้ำดับ มาดังไฟพิงอันนี้ก่อน ทางนี้ เอา <laughs> ค่ะ
กบ
กบดิบ กบฮิต มันที่ออกมาอยู่อ่ะ
เหลือ
กิ้วอ่ะ
โย
อะไร
เลยนะหอดนอกพี่แหละ ได้สิ คือบ่ได้เอามานำโอ้
เอามา
มาบ่
ใครจะดอกเรียบร้อยทาง ได้อยู่บ่
ได้
เย้ เย้เติ
เรียบร้อย
มไง
ได้อาหารแรงแล้ว
ค่อยคำยำแรงบ้านเฮาตกหมองก่อน ลงไปใช้ค้อนนี่บ่เฮ้ย
โอเคก็ได้มาฮอนนี่มันก็น้ำมันนิ่ง
เฮ้ยขนาดมันเบิร์นนะบุง
ออกวางแล้วเว้ย
อ๋อตบอ๋อตบ มองบ่ถึงแล้วนี่นะ
เธอก็ไป สั่นเอินบ่อยไปเถิง น้ำใช้สิเลิก
เอาเลิกเลยนะ
นี่นะน้ำดิ ไม่ผายนี่ พอดีว่าง่ายคือช้ำริบโฮ น้อยหนึ่ง ริบโฮน้อยหนึ่ง35ตาได้ฮะ
พอดีมองนะ
ของเบียดแต่ว่า
ห้องแองเวียดนามได้ฮะฮานอยเวียงจันทน์ <coughs> ตกหมองแล้วพอดีคำตะเวนแดงเลย มืดแล้วนะ เดือนก็ขึ้นแล้วทางนั้น มืดแล้วคือจะบ่เห็นหน้าคนละบัด คันในกล้องมันมืดแต่ว่า อันนั้นมันเห็นอยู่เห็นอยู่ ลงมาท่องยางไปดังไฟ ที่ดังไฟอีกจุดนะอยู่นี่ <coughs> ตกมองห้ากันแล้ว ท่องยาง โอ้แช่มองแล้วพักผ่อนได้บัดไหนได้
เอาเรื่องก่อน
ได้เพิ่นปิ้งอีล็อก ปิ้งกบฮิต เดือนก็ขึ้นงามก็ดอก
ได้เกลือนะ
ดังไฟอีแล้วนี่
ร้อยมาใครในกระปุกนะ
ฮะ โอ้ใส่มือชาวบ้าน
แก้วได้นั่นน่ะ
เหม็นน้ำมันกระสวดเลยมือ
แก้วได้นั่นกระปุกนั่น
อีล็อกภาษาบ้านเฮา
อีหลอก
อีล็อกเฮ็ดเบิ่งเอา ดีเด้อเว้ย สมกับกู
ยาวเลย
สมกับอัน
น้องให้แน่
ได้
สมกับข้อยเฮ็ดอันครั้งแรกในชีวิตนี่ได้ จับอันนี้ในครั้งแรกเลยเด้อนี่
เอาแบบไม่ก็
บีบใช่ไหม
มา
ไป
ห้องทองไว้ก่อน บ่แม่นหงทองแล้วนี่ห้องท้อง
ถูกต้องเป็นของเฮา
ท้องเป็นของเฮา มงโม่ต้มมงโม่ต้ม
หาปลากินข้าวจ้ำแจ่ว
มันก็เจริญแล้วเนี่ย
นี่พอมาหากิน
หมอนี่เนาะครับ ใบมันผักไหม
แม่นแล้ว
หมอนี่เนาะ
ท่านโหมันได้ใบมัน เรียบร้อยพี่น้อง
นี่ กระดาวาน ไปหล่นบ่นี่ ไม่จะบ่าย ดาวานรุนไฟ
เก่งกอกทาบังทองบ่เอิดของ เรา
มาอยู่ใช้กระไรกันละ
บ้านเพิ่นต้นพูด
อ่านเผาไฟแหละความคมเราจะหายหน่อยนึง
แข็งใจเข้าบ่
คันเจ้ากินก้อยกับลาบเจ้ากินดิบเลยโอ้ได้เลย
มังโมหน่อย คือควรมังโมหน่อย ภรรยามองกินใจไปก้อนของทอง อ้าวสุกแล้ว อ้าวไฟได้ดิบ
แซ่บอยู่ได้จริงค่ะ
ไฟได้ดิบไฟได้ดิบได้ดีต่อไปก็อย่าลืมกันเด้อ ตอนในโมเมนต์กินอะไรน้ำกันตัวเดียว
โอ้เสียเพิ่นจะขาย ลืมเลย ยกให้หัวหน้าโถนขนาดเสีย
กำเจียวครับเนี่ย
ขี่แม่งเอ้ย
พาหายามหมองได้บัด
มันเป็นแน่ๆเหรอ
เป็นไม้โคโลอยู่นะ
ทีมงานเฮายามมองก่อน
เออมันยาวอะไร
พอดีเฮา
น้อยน้อยกว่าพูดน้อยนึงดอก
ตก แล้ว 6:30ตอนนี้
ยากประมาณแมตร
7:25 26 นาที
แล้วคือ
โอ้เพิ่นเอาพัก เรียบร้อยได้เหมือนโลกลูกแก้ว
โอ้โห
จะหน่อยแล้วมาขี่
ไป
เอาดาบไปเลย
พี่น้องเอ้ย
ได้ก็ได้
พอได้เด้ปลากัน
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ปลาซีปันเฮาก็ซ้ำนี้แล้ว
ไป
พี่ออกไปเด้อตัวนี้
โอ้ยปวดเลย
รอดบ่รอดบ่รอดบ่รอด
รอดเลย
เอา
โอ้ยอยากจะถ่ายเฮ็ดอีกอย่างนี้เนาะ
ดึงไปได้ไหมมา สั่งมันขาดเนาะ ฮะ บ่ถือมันขาด
โอ้ยมันก็บ่ถึกแล้วมันพลาดเนาะ
โอ้ตอนนี้ แผนสิไล่จากองศาวะ มีเนาะซ้ำ18 19เนาะ
มีแต่ต้นไม้ อุ้มลูกอยู่
บุหลงน้ำไม่มันหนาว
เหงาสุดเลย
น้ำเพียงแอวบ่เลิก กำลังยามมอง ยามมองแล้วทุกคนโอ้หนาว ลมแห้งอะไร ได้ เติบได้ ของด้วย ยามหนาวอาจจะกินน้ำเย็นขนาดเนาะแช่น้ำเย็นไว้อีก เติบได้ นี่ กระบอกเท้า ยะ หลายเติบได้ปากได้
ใช่มั้งกระสอบผมเดี๋ยวผมเก็บหัวจับ
บอกเก็บไว้นะ กระบอกอย่างเดียวเนาะ
โย่ เวลามันก็มี
ตาใส่ดิ
รอด ตัดออกเลยนะเว้ยอันนี้
ฮะ แก่ก็ได้
กูว่าจะเอาขี้ยังมาอยู่ได้
นี่ไปผาย แล้วจะไปเนื้อน้ำนะ
เฮ้ยจังไหน แข็งแล้วอ่ะ
ผมมุดน้ำ
วุดเจอ
อย่าพูดจะได้ ยื้อกับมันยื้อประเทิงไป
อ๋อเอาตีนเกียร์ก็ได้
ดินเคียกับประเทิงนะ
เอาถ้วยเอาบ่วงข้างนี้ได้เลย
โอ้ยเจ้ายิบมาอีลุงเอ้ย จับแล้วโทษเล็กน่ะ
เออก็5 นิ้วเขานี่แหละ
โอ้เดี๋ยวจะยิบออก
บางๆบางๆด้วยเว้ย นาด้วยบาง
มาสีสวยแล้วเชาะ
ๆคนเข้าเนื้อดี
เนาะ
บาง
เอาจนหมดเลยเนาะ
บางเขาได้แห่งดี เข้าเนื้อ
หัวมันจะเอาได้ เสียบเอา โอ้ล่างล่างล่าง ล่างเลือดมันออกฟาดนั่นแหละล่างเลือดมันออก เอาเลยครับ ซอยข้างในนี่เด้อ เอาไปทางอันนั้นมันจะเข้าไว้
อันนี้
เออ ฝนกะทันหัน สองพอ ซอยทอ ผักอันนี้มีกะทินี่มันขาวคนเนาะ บ่จะคมบ่ได้แล้วมั้ง ผักขี้ปลาผักอันนี้น้ำเขา
โอ้กระเดานี่ เดี๋ยวหมู
ปลาก็ กูลงไปตุ้มตะกอนอยู่ปืน โอ้ยตายไม่ทอ กินดิบไปเลย
อันนี้กันแล้ว
ไปสิกระทาบางทองกับล่า มาบ้านก็กินแต่ปลาเลยลาบอีกเลย
ลาบปลนบ่ เนี่ยมันแซ่บเว้ย เอามันมักนั่นนั่นนี่
ส่วนไรก็ไม่ได้กินดอกเขาอยู่ในที่กินแต่ตา มือเนื้อก็เผ็ดก้อยปลาเค็มบักเค็มเนอะ พี่ต้มก็เค็ม ไปคั่วอีเบ็ดไปคั่วแห้งเค็ม
โอ้ แบบ อันบ่ม่มเนาะอันกาบซาอันนี้ ข้าลืม อันนั้นแหละ ปั่นออกได้ไว้นำ นั่นมันบ่พาหนอ
เดี๋ยวแล้ว น้อย
บ่คือเชฟอาชีพนี่เนาะ
บ่น้อยตีสำนี้เนาะอิ่มอยู่ดอกเนาะ
โอ้
โธ
น้อย่
นี่
คุยไปแล้วโอ้ยน้อยเพิ่นว่า
มีน้อยบ่
มันปากกระบอกมันเซนึงแหละ
เฮ็ด
น้อยแซ่บน้อยใส่ลายแซ่บหลาย
แป้งพวง เผ็ดปลาแดกตัวน่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
บ่
ปลาแดก แบบบ่ต้องใส่เกลือแล้วเนาะ
สุดแล้วแต่สร้าง มักนาวนี้ น้ำน้อยนี่
บ่เท่าบ่ซึด
ฮะ
บ่ซึดน้ำลายแล้วมันเอาเฮินก่อน
นี่
ฮะ
เกลือมันคือขาดหายไปใช่ปะ
เกิดได้ใช่ เอาถุงยางคอดพี่นะนี่ นี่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 
เฮ้ย
นี่ถุงยางคอด
อยู่กระตาอยู่กระตา
บอมี นี่เด้ของคอยขอดเด้ นะ
นี่นะนี่อยู่พี่น่ะมียักษ์ใส่ถุงยักษ์ใส่นี่
โอ้ผิดพลาดเลยว่ะ
เอาคั่ว
หมักเผ็ดกับข้าวคั่ว
พี่ หาตัวนี้แหละ
โอ้เออ
หาตัวนี้แหละนี่
อันตัวนั้นบ่มี
เกลือกับเป็นโน่นั่น
เด้ได้เกลือนี่ใส่บ่
เกลือกับเป็นโน่นั่นน่ะ
ข้าวไทยชีมังกร
หมักเผ็ดเผ็ดเผ็ดหน่อยเด้อ ทางนั้นกินเผ็ดได้อยู่ดิ
เออเอาเท่านั้น
เออยาตบสเกลโซ อะไรใส่อีกดิเผ็ดนะ
โอ้ย ข้าว ดึกโพด ชีมังกร
เชฟกระทะย่าง หัวใส่กับซะ เอาขัวหัวหอมลงไป อันนี้นะครับ
ข้าวได้ไหม ผักหอมใส่อะไรกัน
บ่แม่น 10บ่
เก็บเอาเลย
ซาวเลยบ่บ่แม่น10ติ
เอาเลย
เอาเหาะอันนี้ดิ
เร็ว
ลายคือว่าเนาะ ใส่อีกบ่
เอาใส่อีก
เอาเลย ทิมกับบ่ทิมยังเป็นทิมได้อยู่
โอ้ย
ใส่นี่ไม่ผักหอมมาใส่แล้วนะ
เออ
ของเขาบ่ได้ขั้นชมเนาะ
พักบ่ได้ใส่โอ้ยเออแค่นั้นแหละ
พอตรงนี้
เห็นเลย
ขออนุญาตนะคะ
ผม ผมก็พักขี้ป่าพักอันนี้เด้ <laughs> พูดเขา
ตะมีดกับสองนิ้ว
เออเอารถนะ
ไม่ไล่กับเต็มกำ
โลด
เฮ้ยเจนะเฮ้ย
เฮ้ย มาทัวอยู่ได้คือว่า
ยิ้มรอดบัดนี้
เอา
เอ้า
ขมอยู่เอ้ย
ใครก็เอ่ยเนาะ
ว้า พอมาแล้วเฮ้ยบ่พอ โอ้ยให้น้อยเดียว
แต่ละติดข่าวไปใช่ไหม
เจ็บหลายก็บ่ได้เรื่องเลยเว้ย
พอ บ่ได้ลง
จางเนาะ น่า Loy
แม่นอยู่ ไปได้
ตืบปลาแดงอ่ะเนาะ เค็มเกลือเค็มมันเย็นนะ
พอ คันบ่เว้าก็บ่ได้
โยโฮ
นัวคัก
จำแจวเอา
ปันเข้าในมือนี่ มาทูใส่มือนี่ หักไปยังนี่
เบิ่งเด้อมีดเด้อโอ้ย
นี่เต็มแล้วทางนี้ ไป นั่น
พอดีบ่บัดนี้
หักอะไร มาขี่ กระบอก
มาที่
กินทั้งขี่ไปเลย
สงัดลมเนาะตอนนี้
เออสงัดคักอะไร
เย็นได้หนังมอง พูดมาใกล้ของไผ่ด้วย
ดูพี่ได้เนาะเหมือนเนาะ
เอออันนั้น บัตรละเลื่อม
อืม
ติ๊บบักไงเข้าพนอยเดียว
มันบอกคักแรกบักกินเดี๋ยวนี้นะ
อืมบ่อยากคักแล้วพี่มานั่งข้างเจ้า
เนี่ยแบบพี่
พอต่อ
ยืนอยู่นี่
กินทั้งขี้มูกน้ำตาเนี่ยมูคัก
อืมโอ้บ่คักแล้วเว้ย
โอ้ย ยำๆอีกบ่
โอ้ยับนะ
ยับไปก่อนนี่เนาะ
มารอบสองรอบละบีทันกิน กับแจวรอบนี้มาขี้ อืม ผักขี้ป่า น้ำต้มน้ำต้ม บ่อยากแตะแล้วเนาะ
ฮะ
บ่อยากแตะแล้วเนาะไปเนาะรอบนี้
หนาวบ่ปลาจะเบิดนะเว้ย
เนอะ
หนาว
เออครับตัดมาเลียก็ได้ เนี่ยจะเป็น อืม กระเดากระเดา ที่ปลากับกระเดานี่เหมาะเลย กระเดาหวาน
เขาหน้าโซนนี่ลงมาหากินปลากลางเว้นวะ
เป็นเด้อ
ว่า
สุดยอด
หากลางคืนเนาะเฮา
กินกลางคืนออกหากินกลางคืนเอา
เขามาอยู่เขานำมันน้อยหน่อยไล่ไล่ได้อยู่ครับ
กระสุดเท่านี้แต่ว่าเนาะ ความแสบ หาซะอีก
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
ได้เข้าแล้ว
เร็วเร็ว
นะ
โอ้ มายกมาเพิ่ม
เออ บางทีตำมือแล้วคุยก็มีนะ
หืม
แบบตะเปวะ <laughs> ตำมือแล้วคุย เจ้าซ้อมเหมือนบัดจำแจวเขาตำแบบบุคุย
อืม
บุคุยแจวทุกตีนะครับ
<laughs> เบิ้งสิเอาหัวมัน อืม มันเด้อหัวมัน
สุดท้ายก็เบิดเนาะเพิ่นเฮ็ดสแนนกับบ่ได้ล้างแน่
อืม
รถคำนี้ ดึง
เราต้มเนี่ย จิไปเบิด
แท้ของแท้
กินข้าวแล้ว
เต็มมัดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาว่ากันไหม
กินข้าวแล้วกลับบ้านก่อน โอ้ยหนาว
ขาวหมู่เฮาเนี่ยประกวดไปประกวดได้ที่สอง
เก็บเครื่องเก็บของ ใส่ ล้อแล้ว ขนขึ้นมา ใส่ล้อ เมื่อ
มันอยู่นี่แก
แก เอาคนเครื่องขึ้นคลองแล้วก็มาฮอดเหือน ปลาก็ได้ อันสามหนึ่ง พอได้ก้อยพอได้ปิ้งพอได้ ปิ้งพอได้ลาบ ได้แกงปลาเก็ตล้วนๆ <coughs> เอาปันปูปันปลาก่อน มันก็สิเหมาะอีแล้วนี่เว้ย
ยังขึ้นยังลงเด้อเมื่อเจ็บมันขาเนาะ
เหมาะเติบอยู่ได้
มันก็ได้เห็นแหงเยอะอยู่
เห็นแห้ง แกง ต้มไปเมื่อเลย โอ้ไปกับพวกแรดนี่ ขอมาครั้งแรกว่าจะค่อยปั่นป่า
เออ ที่มันได้เห็นปั่นแล้วเว้ย
ไปก็มาจอดให้เฮาแสะ เอาเฮ็ด กระดูกก็จะบ่ได้ยั้ง
เป็นได้
เป็นได้
เลย
มันก็หัวควันหัก มันก็ว่า อัน ปั่นโลดว่ะ
โอ้ปั่นแหละ
มันก็บ่ได้ลื่นกันเท่าไรดอก
โอ้โห
แกะได้แกะ
ฮุบไปเลยได้ไหมมือปืนเลยกัน
เลือกเอา
เอาแล้วนะกองได้ก็เอาแล้วทำกันมันแหละ
สีใส่ถุง ให้
เพิ่นว่าครั้งแรกกองกันปันป่า
จำลิ้นไผ่และยายไผ่ บ่ได้เป็นเลย
ลิ้นเป็นบ่
ลิ้นหักเป็นอยู่น้อยนึงแต่ว่า ชอบมือ อยู่ งาน ไม่เท่านี่ก็
น้อย โอ้ยมันใหญ่ปฏิการ เต็มมักเต็มมักแล้ว ไป เยี่ย
อันนี้ ปลาปาก วอ
ทงเนาะกูก็ได้
ใช่ว่ากูฮุบไปชื่อๆได้ เอาตัวได้ก็เอาเอาลูก
เออใส่ช่องนะตัวได้ก็ได้
ใส่ถุงถุงที่ฮุบช้า
เออใช่รถแล้วก็จ้วยรถ
ๆจะรู้
ทำนี่แล้วเว้ย
มาด้วยถามนะยืมนี่ เจอกัน
โอ้คือบุกใส่ตรงเลย
ตรงตัวเลย
อันนี้มาให้
ตรงนี้บ่เนี่ย
นะ
หนาวแล้วเบาลงใหม่แล้วเนาะ อ้าวพูละโหล พูละโหล นี่แหละ ในพูละน้อย เอา ปูปันปลาแล้วก็เมื่อแล้วทุกคนหนาว หนาวเห็นไหม <coughs> เอาวางกันไว้สำหรับนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า